สวัสดีค่ะ ช่องป้าปังพลังบวกนำเสนอเรื่องราวชีวิตที่เรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติบ้านสวนต้นไม้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าปังด้วยนะคะ
เช้าเช้าตื่นขึ้นมาก็มาเก็บมะเขือยาวกันค่ะ มะเขือยาวสีม่วง เอาไปทำน้ำพริกกันค่ะ เก็บมาได้หลายลูกเลยค่ะ ได้ตะกร้าหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะเอามะเขือยาวไปเผากันค่ะเพื่อนๆ การเผามะเขือยาวนี่ทำให้รสชาติของมะเขือนี่มันหวานหอม เวลาเราไปทำน้ำพริกเนี่ยมันจะอร่อยมากเลยค่ะ เราก็จะเผาไปเรื่อยๆ ป้าปังเผาตอนเช้าแต่ว่ากว่าจะได้ทำนู่นล่ะค่ะเย็น เพราะว่าตอนเช้ามันก็ไม่มีใครเนาะ เราก็ทำเผื่อไว้เผาเผื่อไว้ ตอนเย็นถึงจะมาทำสำรับอาหารค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ มะเขือยาวนี่กว่าห้าสิบลูกเลย หอมเลยค่ะ กลิ่นหอมเลย คนที่เคยกินน้ำพริกมะเขือหรือซุปมะเขือนี่ ถ้าไปกินมะเขือแบบ ที่เขาต้มน่ะ มันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ มันต้องใช้สูตรนี้ มะเขือยาวเผาเนี่ยเราต้องขูดเอาแต่เนื้อข้างในมัน เนี่ย ขูดเอา ตรงตรงที่เป็นไส้เนี่ยมันออกง่ายง่าย แต่ตรงเนี่ยที่ติดกับเปลือกนี่เราต้องขูดเอาหน่อย ป้าปังไม่ได้ใส่ถุงมือไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทำกินเอง ที่ติดเปลือกนี่หอมมากเลยนะเพื่อนๆ แต่ไอ้ตรงที่มันหวานเนี่ยตรงไส้มัน ที่เป็นเม็ดอ่อน เมนูนี้ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะคะ บางคนถามว่าไม่เผาไม่ได้เหรอ มันยุ่งยาก ได้แต่ว่าความอร่อยมันต่างกันเลย ฟ้ากับดินเลย เผานี่มันหอมมากเลยนะ มันหอมมันหวาน คือมันได้กลิ่นความหอมของการเผาไหม้ไหม้อะ มันหอมอ่ะ โอ้ยอธิบายไม่ถูก มันหอม มันหอมแล้วมันก็สิแซ่บ คันจะกินแซ่บก็เสียเวลาจักหน่อย คันจะกินฟ้าวก็เอาไปต้มคลุกคลุก ต้มมันจะไปหอมเหมือนเผาได้ยังไงเนาะ ใช้เวลาละเมียดละไมหน่อย จริงๆ ถ้า ถ้า ถ้าไม่รีบอันนี้มันจนค่ำแล้วเนาะ ก็ว่าจะขูดเอาเยอะกว่านี้เลย แต่ทีนี้ก็ อุ้ย มันมืด มันจะมืดแล้ว เราไม่ต้องห่วงมะเขือ ขนาดแค่เก็บแค่ต้นเดียว ได้เป็นห้าสิบลูกเลย เยอะแยะ เนี่ย กินแบบวิถีธรรมชาติเราเนี่ย ไม่ต้องเสี่ยงกับ สิ่งปนเปื้อน พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็พากินอย่างนี้แหละ ตั้งแต่ไหนแต่ไร สมัยก่อนนี่คนไม่ค่อยเป็นหรอกไอ้โรคเบาหวานความดันอะไรต่างๆ ก็อยู่แบบธรรมชาติ สมมุติว่า จะเจ็บจะป่วยก็ส่วนมากก็จะเป็น เป็นโรคอะไรอะเกี่ยวกับอวัยวะภายใน หัวใจปอดตับตับนี่ส่วนมากก็เป็นพยาธิพยาธิใบไม้ในตับ เพราะว่าการการกินการอะไรมันก็ยังไม่สะอาดพอเนาะ แต่ไอ้พวกเบาหวานความดัน คอเลสเตอรอลอะไรอย่างเงี้ย พวกโรคเรื้อรังเนี่ย ไม่มีหรอกคนสมัยก่อนนะ พออายุมากก็ อยากไปด้วยโรคชรา โรคกระดูกผุกระดูกพรุนอะไรเนี่ยไม่ค่อยมี แต่จะมีอยู่ไอ้พวกเป็นนิ่ว นิ่วในไต นิ่วใน ถุงน้ำดีอะไรเนี้ยจะมีเยอะอยู่เพราะว่าเกี่ยวกับความสะอาด ทุกวันนี้นะคนเราก็ มีการพัฒนาการขึ้นเยอะแล้ว แต่ว่าก็มามีข้อเสียอยู่กับการกินอาหารที่แบบว่ามันแปรรูปเยอะเกินไป มันมากับความเจริญนี่แหละ โรคภัยไข้เจ็บ ถ้าเรากินแบบธรรมชาติอย่างนี้นะ โอ้ สุขภาพแข็งแรง เนี่ยเขาเรียกว่ากินอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่กินยาให้เป็นอาหาร กินอาหารให้เป็นยา คนไหนเข้าถึงก่อน คนไหนรู้ตัวก่อน คนนั้นก็ได้เปรียบ มันไม่มีใครในโลกนี้หรอกที่จะไม่เจ็บไม่ป่วย เนาะ เจ็บป่วยทุกคนแหละ แต่ทีเนี้ย มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะ รักษาสุขภาพไม่ให้เจ็บให้ป่วยได้นานแค่ไหน สุดท้ายมันก็ต้อง เจ็บป่วยแล้วก็จากโลกนี้ไปกันทุกคนนี่แหละ ยังไงก็ตาย <laughs> แต่ว่าก่อนจะตายก็ให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆหน่อยเนาะ ดูแลสังขารตัวเองให้ดีๆหน่อย ตายก็อย่าไป พูดอะไรวะป้าปังก็พูดเรื่องจริงนี่แหละ พูดเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมชาติของมนุษย์นั่นแหละ ถ้าเราได้กินอาหารพวกนี้นะ เขาก็เรียกว่าอาหารคลีน อาหารสะอาด อาหารปลอดภัย มันเป็นยา ยาอายุวัฒนะ ผักในตลาดก็มีประโยชน์เหมือนกันแหละ แต่มันมีสารตกค้าง สาร อะไรอะที่ตกค้างก็เริ่มตั้งแต่สาร ปุ๋ย ยาฆ่า อะไรอะที่เขาหยอดใส่ก้นหลุมอะ ป้าปังไปเห็นมาแล้วเขาปลูกอะ เขาบอกว่าต้องเอาผงอันนั้นโรยใส่ก้นหลุมเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อป้องกัน มด แมลงศัตรูที่จะไปทำลายระบบราก สารอันนั้นน่ะ แล้วคิดดูเอาใส่ในก้นหลุมที่เขาปลูกมะเขือปลูกพริกอะนะ แล้วรากมันก็หยั่งลงในหลุม มันจะดูดกินไหมล่ะ แล้วเราก็ไปกินมะเขือกินพริก มันจะเหลือไหม นอกจากอยู่ในก้นหลุมไม่พอ ยังเอามาฉีดพ่นอีกตอนที่มันจะจับดอก อ่า สารให้มันจับดอก ใส่ฮอร์โมนให้มันติด ดอกติดผลเร่งให้มันโตไว แล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงที่มันบินมาตอมพวก แมลงต่างๆอ่ะ ไม่งั้นเขาก็ไม่ได้ผลผลิต มันจะเหลือไหม มันก็ตกค้างอยู่ใน ผลผลิตนั่นแหละ ปลูกอะไรก็ตกค้างอยู่ในอันนั้นแหละ ไปเห็นเขาปลูก แตงกวานี่โอ้โหจนกลัวเลย หัวกะโหลกไขว้เต็มสวนเลย สารแรงๆทั้งนั้น แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคือสารอะไรมั่ง เห็นแล้วขนลุก ถามคนปลูก เขาบอกว่าเวลาเขาจะกินเขาจะเขาจะกินโซนนี้ หมายความว่าเขาไม่ฉีดต้นที่เขาจะกินนะ คิดดูอะผู้บริโภคนี่โอ้โหเป็นเหยื่อ ตายผ่อนส่ง สุดท้ายก็กลายเป็นโรคเรื้อรัง ได้รับแต่สารปรุงแต่งสารอะไรที่มันเป็นเคมีน่ากลัวน่ากลัวนะสะสมเข้าทุกวันทุกวันเซลล์มันก็แบ่งตัวผิดปกติ กลายเป็นเซลล์มะเร็ง ง่ายๆวิธีคิดนะ ยิ่งเรากินอาหารที่แบบว่า มีหลายขั้นตอนในการผลิต กว่าจะออกมาเป็นแป้งเป็นขนมเป็นนู่นนี่นั่น แล้วมันก็หน้าตา สวย รสชาติอร่อย สิ่งที่เติมเข้าไปล้วนแต่เป็น สารปรุงแต่ง พอไปสะสมในร่างกายเยอะๆเยอะๆทำให้เราเจ็บป่วย แม้ว่าคุณจะอายุ น้อยๆ ก็มีสิทธิ์ที่จะเจ็บป่วยได้ในโรค ไม่ติดต่อเรื้อรัง ในปัจจุบัน อันนี้แหละถ้าใครรู้ก่อนก็เข้าถึงก่อน ส่วนป้าปังนี่กว่าจะเข้าถึงได้ก็ต้องเกษียณก่อน <laughs> ไม่งั้นไม่มี อันนี้เข้าใจจริงๆนะคนทำงานนี่ มันไม่มีเวลาแม้แต่จะดูแลตัวเอง ชีวิตอยู่กับ งาน นะ งานก็โอ้โห สุดยอด สุดยอดงาน การดูแลตัวเองการรักษาสุขภาพนี่แทบไม่มีเลย ถ้าไม่ถึงวัยเกษียณไม่มีโอกาสที่จะได้ ทำอย่างนี้เลย ไม่มีเลย ก็เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ยังต่อสู้ <laughs> ยังไม่เกษียณสู้ต่อไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาหั่นหอมค่ะ ต้นหอมที่เราปลูกเอง มีต้นหอม มีผักชี มีผักชีใบเลื่อย มีผักแพรว หลายผักเลย ส่วนที่จะทำให้ น้ำพริกมะเขืออร่อยมากก็คือปลาค่ะ อันนี้ป้าปังใช้ปลาดุกย่างค่ะ งา งาที่เราคั่ว อย่าคั่วไหม้นะ งาเดี๋ยวมันขม ตำให้กลิ่นงาบุบๆ ให้กลิ่นมันออก นะคะ อืม หอมงาแล้ว แล้วก็เอามะเขือยาวที่เราเผา ลงไปเลย คลุกเคล้า ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ มันจะได้กินเนื้อมะเขือหวานๆด้วย เขือด้วย หลังจากนั้นก็ พริกป่น บางคนไม่ชอบพริกป่นก็ไปเอาพริกสดๆคั่ว แล้วก็มาโขลก ผสมกับปลาก็ได้ แต่เนี้ย ป้าปังก็ เอาความสะดวก ต้องใส่น้ำปลาร้าสักหน่อย ให้มันนัวๆ เพราะอาหารอีสานมันต้องมีปลาร้า อันนี้ต้มสุกแล้ว ป้าปังไม่ชอบ ใช้น้ำปลา ชอบ ซีอิ๊วขาวค่ะ พอ งั้นก็ใส่ผักหอมที่เราหั่นเมื่อกี้ เก็บไว้โรยหน้าด้วย หลังจากนั้นก็โคเลโคเลโคเล โคเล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 แล้วก็ซิมเบิง ไม่ต้องเติมน้ำ ให้มันข้นๆเนืดๆอย่างนี้แหละ ซิมเบิง อืม แซ่บ แซ่บหลาย หวานมะเขือ พอ อร่อยมาก แซ่บอีหลี
หลายแถวบัดนี้ยังได้สิกินเบิดพี่น้อง กินไม่หมดเก็บเข้าตู้เย็นได้ ไม่มีปัญหาค่ะ ปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ แต่งหน้า ต้องแต่งหน้าเนาะ แต่งหน้าจักหน่อย โรยด้วยงาคั่ว ผักชี สะระแหน่ ปลูกสะระแหน่ไปด้วยอ่ะ อืม
เสร็จแล้วจ้าซุปมะเขือยาว หรือน้ำพริกมะเขือ
เอ
มีผักสดผักลวกเป็นของแนมอร่อยอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ชมป้าปังพลังบวกนะคะ สวัสดีค่ะ